การออกแบบกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัลให้กับประชาชนในชุมชน ประโยชน์จากสื่อดิจิทัลสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ดังนี้ ระบบห้องสมุดดิจิทัล Visual Library on Cloud คือระบบห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วในรูปแบบห้องสมุดอีบุ๊ก การเรียนการสอนทางไกล Distance Learning และห้องเรียนเสมือนจริง Virtual Classroom กระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัล ประกอบด้วย ผู้สอน ผู้เรียน และสื่อการสอน ผู้สอนจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนจำเป็นต้องรู้ความถนัด ความสนใจ และศักยภาพ และสื่อการสอนสามารถเรียนรู้ได้ง่าย น่าสนใจ และสะดวกต่อการใช้งานค่ะ กระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัลให้กับประชาชนเกิดประสิทธิภาพและยั่งยืน มีทักษะความรู้ที่จำเป็น ดังนี้ ความรู้ด้านสารสนเทศ มีความรู้ในการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างสร้างสรรค์ รวมถึงเข้าใจประเด็นทางจริยธรรมและกฎหมาย ความรู้ด้านสื่อ มีความเข้าใจและเลือกใช้เครื่องมือในการสร้างสรรค์สื่อได้อย่างเหมาะสม ความรู้ด้าน ICT มีความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของเครือข่ายดิจิทัล เพื่อนำไปใช้ในการสร้างสรรค์ธุรกิจในอนาคต ทักษะและความรู้อื่นๆในการเป็นพลเมืองดิจิทัล ทักษะด้านการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างโมเดลทักษะและความรู้ดิจิทัล ได้แก่ ความรู้ด้านกราฟิก การนำทาง การเชื่อมต่อและการเข้าใจบริบท การโฟกัส การทำงานพร้อมกัน และทักษะในการสร้างเครือข่าย รูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชน ยังต้องศึกษาเกี่ยวกับผู้เรียน ความถนัด ความสนใจ ศักยภาพ การออกแบบและการพัฒนาสื่อ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้แบบวิเคราะห์สื่อดิจิทัล โดยมีผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็น และสรุปผลการเรียน เพื่อนำข้อมูลไปพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ต่อไปด้วยนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนจะได้รับความรู้เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัล เรามาร่วมกันพัฒนาทักษะดิจิทัลให้กับประชาชนกันค่ะ